สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสนะครับ ได้มาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ก็ถือโอกาสทำคลิปไปด้วยนะครับ ผมทำคลิปเพื่อจะนำคลิป เอ่อโอ้ด้านหน้ามีปลาด้วยนะครับ เอ่อ ทำคลิปเพื่อจะ นำเสนอธรรมชาตินะครับ ที่สวยงามนะครับ เอ่อไปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูปลานะครับ ตอนนี้เขาจะว่ายมาหาผมแล้วนะครับ นี่ดูน้องปลากันครับ เห็นไหมครับผม สวัสดีครับ มาไงลูก น่ารักเลยหนู น่าเห็นไหมเห็นไหม มานี่มา มานี่มาเร็ว นะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ อาจจะชอบเข้ากล้องแล้ว จะมาเล่นกับผม <laughs> ผม ผมกำลังถ่ายคลิปนะครับ ว่าจะเอาคลิปไปลง YouTube สักหน่อยนะครับ อ่าเป็นปลาตะเพียนเนาะ น่ารักนะครับ ก็อาศัยอยู่กับ แม่น้ำโขงนะครับ เป็นบรรยากาศน้ำที่ใสเย็นนะครับผม นี่ครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้คือน้ำโขงนะครับ ผมก็อยู่ใกล้กับปลาแค่ไม่ถึงคืบนะครับ ถ้าไม่กลัวคนนะนะครับ ขณะนี้ผมก็ไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็ อาศัยว่าทำคลิปนะครับ เอาไว้ลง YouTube ตอนเย็นนะครับผม นะครับ อันนี้ก็คือกล้องไลฟ์สดนะครับ ก็คือเป็นบรรยากาศที่ผมพยายามที่จะ นำเสนอนะครับ สิ่งที่เป็นอยู่นะครับ เอ่อ แล้วก็ความเป็นอยู่ของ ชาวลุ่มแม่น้ำโขงนะครับผม นะนะครับ พามาชมนะครับ เนี่ยก็คือกล้องที่ผมตั้งบนน้ำเลยนะครับ แล้วก็ ก็เอาเท้าขออนุญาตนะครับ นี่ครับ อยู่กับน้ำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศไม่เหมือนข้างบนนะครับ เป็นบรรยากาศไม่เหมือนข้างบน นะครับ อันนี้ก็คือกล้องที่ผมไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สด แล้วก็มี เอฟ ซี มีเพื่อนๆนะครับ มีท่านผู้ชมเข้ามาพูดคุยทักทายนะครับ มากมายเลยนะครับ ด้านโน้นนะครับ ด้านหน้ากล้องนี่เป็นจังหวัดมุกดาหารนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นหาดแห่นะครับ เป็นหาดแห่ ผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ กล้องอาจจะส่ายนะครับผม เพราะว่าอีกกล้องหนึ่งก็ตั้งนะครับ ตั้งแล้วเพื่อจะตั้งไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็อ่านข้อความเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา เอ่อ มาพูดคุยทักทายนะครับผม ก็อาศัยว่าทำคลิปไปด้วยเนาะ จะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ นี่ครับผมอันนี้คือกล้องนะครับ เนี่ยครับลงทุนมากเลยครับเพื่อนๆครับก็เอากล้องเนี่ย ตั้งกับน้ำเลยนะครับเสี่ยง <laughs> เสี่ยงอยู่แต่ ผมว่าเพื่อความสมจริงเนาะแล้วก็เพื่อนๆ เอฟ ซี จะได้ เข้ามานะครับ เข้ามาชมบรรยากาศแล้วก็เย็นไปด้วยกันในขณะที่อากาศร้อนนะครับ แต่ว่าที่นครพนมเย็นมากครับไอ้น้องปลาเขาก็ไม่ไปไหนเนาะนี่เห็นไหม นะครับ ก็ยังอยู่กับเรา น่ารักมากนะครับ น่ารักจริงๆ เป็นลักษณะพิเศษ นะครับ นี่ครับเริ่มเห็นสองตัวแล้วครับสองตัวแล้วน้ำใสมากนะครับ ตอนนี้ผมทำคลิปไปด้วยเพื่อนๆนะครับ เนี่ยไม่กลัวคุณเนี่ยนะให้ดูใกล้ๆนี่ลูกเออ ตัวเล็กเออมาใกล้ๆมาเร็วๆมาใกล้ๆอ้าวเห็นเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นตัวปลาไหมครับ สวยงามนะครับ แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ใต้แม่น้ำโขงนะครับ เสียดายบรรยากาศจริงๆนะครับที่เพื่อนๆไม่ได้ มาสัมผัสจริงๆเนาะแต่ผมก็พยายามนะครับ อ่า นี่ครับก็ทำคลิปไปด้วยนะครับตอนนี้ก็ไลฟ์สดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับผมก็จะพยายามมาไลฟ์สดตอนนี้มีลมพัดแผ่วๆมานะครับแล้วก็เย็นไปทั้งตัวนะครับ ไม่ร้อนนะครับผม อ่าผมก็อาศัย เวลาแบบนี้นะครับ นำเสนอ นี่แหละครับวิถีชีวิตของ อ่าคน ลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ หรือคนริมโขงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมอ่านข้อความนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ไลฟ์สดไปด้วยเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ทำคลิปไปด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือ เอ่อเมื่อผม ไลฟ์สดแบบนี้นะครับจะมี เอฟ ซี นะครับเพื่อนๆนะครับเข้ามาพูดคุยทักทายนะครับเพราะว่าผมพยายามที่จะ นำเสนอ เอ่อ สภาพความเป็นจริงนะครับ พยายามที่จะย้ายห้องถ่ายทอดสดไปเรื่อยๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยกันเนาะ แล้วก็มีสภาพ มีป่าเนี่ยเขาไม่หนีเลยนะ รักมาก ครับ สามนาทีแล้ว อันนี้คือใต้น้ำจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ สองตัวนะครับสองตัวสามตัวยิ่งนั่งยิ่งเห็นนะครับ เดี๋ยวสักพักผมจะ เอ่อสายกล้องของกล้องไลฟ์สดนะครับ ไปหาตรงที่เป็นปลานะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ พยายามซูมซูมให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับ จะได้เย็นจิตเย็นใจไปด้วยกันนะครับ พรุ่งนี้ก็วันพระนะครับ วันนี้พรุ่งนี้เป็นวันอภัยทานเนาะนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้มานำเสนอวิถีชีวิต อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติ ของเราเนาะ ขนาดผมเป็นคนนครพนมแท้นะครับ ผมยังไม่เบื่อที่นี่เลยครับ รู้สึกภูมิใจตลอดนะครับ ที่ได้เกิดเป็นคนที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมตามอ่านข้อความนะครับ เพื่อนๆครับ ผมดูอยู่ครับ เดี๋ยวผมไล่อ่านเนาะนะครับ ตอนนี้พยายามทำคลิปให้มันถึง สิบนาที <laughs> ตอนนี้ได้หกนาทีแล้วนะครับ ก็จะพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ อ่า นครพนมนะครับ เดี๋ยวอ่านข้อความเพื่อนๆดีกว่านะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆดีดูปลาไปด้วยเนาะ เพื่อนแจ็คฟิชชิ่งไทยแลนด์บอกว่าเอาเบ็ดไปตกเลย เอาตัวใหญ่ๆมาหลายๆมาลาบ โอเคเพื่อน วันมะรืนก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระ วันนี้ก็วันศีลน้อย <laughs> ก็อภัยทานเขาก่อนนะ วันมะรืนค่อยว่ากันนะครับ อ้ายอ้ายลากไก่ลงไปกินในน้ำเลย โอ้ยน้องโมโม่คุณสุวิทย์เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณสุวิทย์ที่เขามาผลักดันมาช่วยเหลือกันเนาะ มาแบบนี้สวแน่นอน <laughs> นะครับ ดีจ้ารอบวงนะครับ จากน้องสาสะใภ้เกาหลีนะครับ The U Walks ที เอช สวัสดีครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆอ่านข้อความด้วยนะครับผม สวัสดีจากคุณสาสะใภ้เกาหลีเนาะ สากับสานะครับ เหมือนกันเนาะ เชลนาบีนั่นก็คือชื่อว่าสาเหมือนกันนะครับ อยู่เกาหลีเนาะ ส่วนสาสะใภ้เกาหลีก็เกาหลีเหมือนกันนะครับ เอาคุยกันอยู่นะครับกำลังทักทายกันเนาะนะครับ สวัสดีค่ะเน็ตหมุนค่ะครับ เน็ตไม่ค่อยดีเนาะขออภัยนะครับ ก็พยายามนะครับ พยายามมันมันสัญญาณอาจจะ อยู่ใกล้ประเทศลาวนะครับ มันอาจจะแทรกขึ้นแทรกนะครับ ผมอยู่อุบลเนาะ The U ครับ อยู่อุบล The U Walk นะครับ ที เอช นะครับ อุบลก็มีน้ำโขงเหมือนกันเนาะสบายใจแบบบ้านๆดีจ้านะครับ จากน้องสาวสะใภ้เกาหลีนะครับ พี่พาว่าสวยสบายตานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกๆคนนะครับ ทักทายได้เรื่อยๆนะครับ ผมอาจจะอ่านบ้างไม่อ่านบ้าง แต่ว่าผมพยายามดูอยู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำคลิปไปด้วยเพื่อนๆนะครับ <laughs> ทำคลิป ก็ผมว่านะครับ ดูยังไงก็ไม่เบื่อเนาะน้ำโขงนะครับ แต่ว่าถ้าทำคลิปเดียวแล้วให้เพื่อนๆดูไปตลอดมันก็จะมันก็ใช่เรื่องนะครับ มันต้องเอาอัปเดตตลอดเนาะอัปเดต น้ำขึ้นน้ำลงอัปเดตบรรยากาศน้ำใสน้ำขุ่นไหมวันนี้วันนั้นเป็นยังไงเนาะ เนี่ยนะครับ ส่วนน้องปลาก็มาหลบอยู่ตรงนี้อีกแล้วเนี่ยไม่หนีไปไหนเลยเนี่ยฮะ หืม ครับนี่เราอยู่กับธรรมชาตินะครับ วันนี้มาแบบจิตใจบริสุทธิ์เนาะก็เห็นปลาเห็นอะไรเขามาเล่นด้วยนะครับ ใสปิ้งเลยครับเพื่อนๆ ใสมากน้ำ มองเห็นใต้น้ำนะครับ ถ้ามันใสเราจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิต <coughs> นะครับที่อยู่ใต้น้ำนี่มีมากมายนะครับผม ปลาตะเพียนที่เขาว่ายมาเขาก็จะพลิกตัวให้ดู พลิกตัวให้ดูตัวเขาก็จะสีออก สีขาวขาวสีเงินนะครับ นะครับ อันนี้ก็มีคนเล่นน้ำ เนาะนั่นว่ายน้ำนะครับเด็กๆเล่นน้ำ เห็นไหมครับ อ่ะไม่ว่ากัน ไอตัวปลาสองตัวเนาะเพื่อนๆ ครับผมก็ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในขณะขณะนี้ผมก็ไลฟ์สดอยู่นะครับก็จะจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลงลงคลิปให้เพื่อนๆฟังให้เพื่อนๆดูตอนเย็นนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ